วันอาสาฬหบูชา คำว่าอาสาฬหบูชาย่อมาจากคำว่าอาสาฬหปุณมีบูชาแปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือน 8ซึ่งในวันนี้เป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาหรือทรงแสดงธรรมเป็นครั้งแรกหลังจากที่ตรัสรู้ได้2 เดือนและเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเริ่มประดิษฐานพุทธศาสนาเนื่องด้วยมีองค์ประกอบของพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ครบบริบูรณ์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนพุทธศักราช 45 ปีในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ซึ่งในวันอาสาฬหบูชานี้ยังมีเหตุการณ์ที่สำคัญด้วยกันถึง 4 ประการคือ 1. เป็นวันแรกที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนา 2. เป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเพื่อประกาศสัจธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้ 3. เป็นวันที่พระอริยสงฆ์สาวกเกิดขึ้นเป็นองค์แรกในโลก 4. เป็นวันที่พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์สมบูรณ์เป็นพระรัตนตรัย และในวันนี้พุทธศาสนิกชนต่างพากันน้อมระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยด้วยการไปชุมนุมตามวัดวาอารามต่างๆเพื่อบูชาปูชนียวัตถุได้แก่สถูปเจดีย์หรือพุทธปฏิมาด้วยดอกไม้ธูปเทียน มีการสวดมนต์สรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยการรักษาศีลการเจริญภาวนาเช่นเดียวกับที่ปฏิบัติในวันวิสาขบูชา สำหรับที่วัดสะเกษนั้น มีการทำบุญตักบาตรรอบบรมบรรพตภูเขาทองการรักษาศีลการเจริญภาวนาการแสดงพระธรรมเทศนาและการเวียนเทียนรอบบรมบรรพตภูเขาทองเพื่อระลึกถึงคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเพื่อสืบทอดอายุพุทธศาสนาให้ยาวนานสืบไป